สนับสนุนโดย เจ ไอ บี ครบเครื่องเรื่องไอที เดว่า Natural คอมไทยระดับโลก คอแซ และ Face Studio
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่งาน ASRock ร้อย Series Motherboard Launch นะครับ Launch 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 นะฮะ Launch ไม่ Launch ไม่ใช่พักเที่ยง Launch คือเหมือนกับว่าการเปิดตัวนะครับ การแนะนำเอาสิ่งใหม่ๆ มาให้ได้ดูกัน เอาหลักๆเลยนะครับ ผมจะพามาดูเมนบอร์ด เมนบอร์ดเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น สาม ซีรีส์ใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือ Extreme Series สอง คือ Gaming Series และ สาม ก็คือ OC Series เดี๋ยวผมจะหยิบเอาตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดสนใจแล้วกันนะครับ เพราะ OC Series ตอนนี้มีมาให้ดูตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือ OC Series นะฮะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้แหละ ส่วนถัดมาใหญ่เหมือนกันครับ Extreme Series ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ EXTREME เจ็ด Plus นะครับ มีคำว่า plus เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไร และอีกหนึ่งซีรีส์จะเป็นซีรีส์สำหรับเกมเมอร์ครับก็คือ Gaming Series นั่นเองจะเป็นโทนสีดำแดง Fatality ก็คือตัว Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Gaming K หก Plus อ่ามี plus อีกแล้ว ทีนี้นะครับอธิบายคำว่า plus จะเป็นตัว เจ็ด plus แล้วก็ หก plus แล้วจะมีตัวอื่นอีก สองสาม ตัวคำว่า plus ต่อท้ายนะครับเขาจะแถมเอาเป็น bundle นะครับเป็นเรียกว่า exclusive bundle เป็น front panel นะฮะมีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A Type C แถมมาให้ด้วยครับเพิ่มเติมเข้ามา ทีนี้มาดูตัวที่ผมจะให้ดูกันนะพรีวิวคร่าวๆขำๆ ก็คือตัวนี้นะครับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ OC Formula เห็นไหมครับ ลายเซ็นคนเดิมยังอยู่ นิกฉี Overclocker Form Factor ของ OC Formula ตัวนี้นะครับ เป็น Full ATX สีของ พี ซี บี จะเป็นสีดำด้านนะครับ เขาเรียกว่า High Density นะฮะ Glass Fabric พี ซี บี แปด Layer นะครับสำหรับ พี ซี บี แล้วก็มีลายของ แอล อี ดี ด้วยก็คือเป็นสีของไฟ น่าจะเป็นตรงนี้เลยครับ จุดหลักๆกลางตัวบอร์ดเลยนะฮะ ระหว่าง slot expansion นะครับ ที่มีโลโก้ OC Formula แล้วก็บอกเลขครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ Socket ซี พี ยู นะครับ ชัวร์ว่าต้องเป็น Support แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง skylake แล้ว ชุดภาคจ่ายไฟตรงนี้นะครับ ผมให้ดูที่ตัว C หรือว่า Capacitor ก่อน เขาเรียกว่า เอ็ม เอฟ ซี หรือว่า Multiple Filter Cap นะครับ เป็น Capacitor สำหรับชุดภาคจ่ายไฟช่วยเน้นในเรื่องของการจ่ายไฟ V-Core ได้แบบเต็มที่นะครับ แล้วก็นิ่งนะฮะ ค่าการตอบสนองของไฟ V-Core จะดีเป็นพิเศษนะครับ รวดเร็วทันใจ แล้วก็จะมีนี่ครับ Heat Sink ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Aluminum Alloy นะฮะ เป็นสีดำตัดกับสีทองคลิปเล็กๆนิดๆน้อยๆตรงนี้ มีโลโก้ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ มี heat pipe หนึ่งเส้นนะครับ ถ่ายเทความร้อนช่วยกันระหว่าง Heat Sink สองตัว ตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟเลี้ยง สังเกตจะมี แปด pin หัวหนึ่ง สี่ pin หัวหนึ่งนะครับ ทั้ง สอง หัวตรงนี้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ power loss ก็คือว่าลดการสูญเสียพลังงานของไฟเลี้ยง ซี พี ยู เนี่ยไปถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะนะ ตรงนี้ครับ แปด pin หลัก ถ้าเกิดเราจะ overclock เพิ่มเติมเน้นๆ บวกไปอีก สี่ pin ครับ ช่วยกัน เรื่องของแรมตรงนี้นะครับเขา support การ overclock แน่นอนครับ มันเป็นบอร์ดซีรีส์ overclock ต้อง support การ overclock เขาเคลมมาที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์สำหรับ bus พื้นฐานนะฮะ ถ้าเกิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ของแรมตัวไหนทำได้จัดไปเลย แต่ผมเห็นนิกฉีนะ บอร์ดตัวนี้เลยนะ ลากแรม ดี ดี อาร์ โฟร์ ไปเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย กว่าเมกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ธรรมดาเลย Expansion slot ตรงนี้ครับ เป็นสล็อตสีเหลืองมี สี่ สล็อตนะฮะ Support Quad Channel ทั้ง เอส แอล ไอ นะครับ แล้วก็ Crossfire ได้หมดนะฮะ ตรงนี้ผมยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่า แปด สิบหก หรือ สิบหก แปด ยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ทีนี้มันจะมี พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง มาอีก สอง สล็อต เป็นแบบปลายเปิด หนึ่ง หัวนะครับ แล้วก็ปลายปิดอีก หนึ่ง หัว ตรงนี้ฮะ แถมด้วย M dot นะครับ หรือว่า เอ็ม จุด ทู นั่นแหละ เอ็ม ทู ก็ได้อีก สาม สล็อตด้วยกัน support สูงสุดครับ สามสิบสอง gig per sec นะฮะ ตรงนี้เต็มเหนียวเหมือนกันนะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไซส์นะครับ หนึ่ง ช่องแล้วก็อีก สี่ ไซส์นะครับ อีก หนึ่ง ช่องเหมือนกัน มุมล่างด้านขวานะครับสำหรับนัก overclock เลยก็คือ โอ ซี Panel นะครับมีทั้งปุ่มเมนู ลบบวก Reset Power นะครับ ตรงนี้เป็นโชว์ค่า fault นะครับหรือว่า debug code error แถมด้วย switch ตรงนี้น่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขายังไม่ได้บอกนะฮะ น่าจะเป็น slow mode นะครับ หรือว่า แอล เอ็น ทู mode ให้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช่นะครับ ตรงนี้สวิตช์เปิดปิด expansion slot ทั้ง สี่ นะฮะ และที่สำคัญครับสังเกตตรงนี้เขาหยิบเอานี่เลยฮะ SATA port มาไว้ตรงนี้ด้วยอีก สาม พอร์ต เป็น SATA ธรรมดาครับ สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต แล้วก็ SATA Express อีก หนึ่ง พอร์ต ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมี SATA สามจุดศูนย์ เนี่ยอีก แปด พอร์ต แล้วก็ Express อีก สอง พอร์ต ให้มาเต็มเหนียวครับ Express ยังหาคนใช้ไม่เจอเลยนะผมเนี่ย อีกหนึ่งอย่างสำหรับนัก overclock ครับ ชอบบ่นกันจัง เวลาเล่นเวลาอะไรไม่ต้องเอื้อมมือไปได้ไหมนะฮะ นี่เลยเขาจัดมาเป็นแนวตั้งเลยครับ ยู เอส บี สามามจุดศูนย์ นะครับให้มาหนึ่งพอร์ตข้างๆกับสล็อตแรมเรื่องของ sound ครับตรงนี้นะฮะเขาจัดเป็น Priority Sound ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับเวอร์ชันสาม ตัวเก่าจะเป็น Priority Sound สอง นะครับอุปกรณ์ Nichical C นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Audio เรื่องของเสียงทั้งหมด มีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Armor ปิดมาด้วยนะครับสวยงาม Back Panel ด้านหลังนะครับจากซ้ายมือสุดก่อน พี เอส ทู Mouse Keyboard ยังมีให้อยู่ครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ของ Mouse Keyboard เหมือนกัน หรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับแฟลชไดรฟ์ก็ดี ตรงนี้สวิตช์ Clear ซี มอส กึกกึกนะครับถัดมา ดี พี เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ครับสำคัญเลยพิเศษเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง มีทั้ง Type C ด้านล่าง แล้วก็ Type A ด้านบนนะครับมันจะเป็นสีฟ้าอ่อนกว่านะฮะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สี่ พอร์ตครับ Intel นะฮะ Gigabit LAN หนึ่ง ช่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า และสุดท้าย Audio Jack ครับ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel พร้อม Sound Digital เอส พี ดี ไอ เอฟ ครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับชิปเซ็ต แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ผมหยิบเอามาให้ดูจาก ASRock นะครับก็คือผมมองว่าตัว OC Formula เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนจับตามองว่าเฮ้ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับจัดสรรดีไซน์เมนบอร์ดจะเป็นยังไง ก็เลยหยิบมาให้ดูกัน ก็ลองดูนะครับส่วนในตัว Gaming Series อธิบายนิดนึงทำไมถึงเป็นโลโก้ตัวนี้ โลโก้ตัวนี้นะดีไซน์เนี่ยมาจากตั๊กแตนนะครับจริงๆตั๊กแตนจริงๆ อันนี้ที่เขา present ให้ผมดูเลยนะเขามาจากตั๊กแตนจริงๆ แล้วก็จะเป็น gaming โลโก้ของ ASRock จะใช้ตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถือว่าสวยงามแล้วก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งดูชัดเจนนะครับว่าเป็น ASRock Gaming นะฮะก็ตามนี้นะครับจะเป็นเมนบอร์ดทั้ง สาม ตัวนะครับสามซีรีส์ด้วยกัน Extreme Series Gaming Series โอ ซี Series นะฮะและในงานนี้ก็จะมีอีก สอง อย่างก็คือเป็น BEEBOX Mini พี ซี เราเข้าไม่ถึงนะครับแล้วก็จะเป็น Gaming Router จี สิบ อีก หนึ่ง ตัวเข้าไม่ถึงเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ถึงของนะฮะพวกเราเนี่ยเข้าไม่ถึง <laughs> จิตวิญญาณเราสั้นไปนะครับแย้งไม่ถึงไม่เป็นไรถ้าเกิดมีตัว พรีวิว หรือตัวทดสอบนะครับทั้ง สอง ตัวนั้นรวมไปถึงเมนบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวรอดูที่ThxCom เหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณคนจัดงานนี้ด้วยนะครับขอบคุณ ASRock ที่เชิญเรามานะฮะ ThxCom มาอยู่ที่สถานที่แบบนี้งานดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ทุกรายด้วยผู้สนับสนุนนะครับทุกๆเจ้าเลย ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมครับกดไลค์ Subscribe and Share เหมือนเดิม เราทำเอาใจคนดูนะครับจะอยู่หรือไปยังไงเราก็ยังจะอยู่นี่แหละ ก็ตามนั้นนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ